ปืนไรเฟิลส่วนใหญ่มักถูกจดจำเพราะรูปลักษณ์ที่ดูทรงพลัง แต่มีเพียงไม่กี่รุ่นที่ถูกจดจำเพราะมันเปลี่ยนวิธีการรบจริงๆ M หนึ่งหนึ่งศูนย์ Semi-Automatic Sniper System เป็นปืนในกลุ่มหลัง มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเท่ หรือเพื่อดึงดูดความสนใจจากพลเรือน แต่มันถูกสร้างขึ้น เพราะสนามรบยุคใหม่เปิดเผยข้อจำกัดของปืนซุ่มยิงแบบเดิมอย่างชัดเจน ช่วงต้นทศวรรษ สองพัน สงครามเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การรบรวดเร็วขึ้น ระยะใกล้ขึ้น และคาดเดาได้ยากขึ้น พลซุ่มยิงไม่ได้ทำงานแบบโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่ต้องเคลื่อนที่ไปพร้อมหน่วย ต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนตลอดเวลา และ M หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกออกแบบมาเพื่อโลกแบบนั้น ก่อนการมาของ M หนึ่งหนึ่งศูนย์ ปืนซุ่มยิงแบบลูกเลื่อนคือมาตรฐาน มันมีความแม่นยำสูงมาก แต่ต้องแลกมาด้วยเวลา ความนิ่ง และสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย แนวคิดนี้เริ่มใช้ไม่ได้ในสนามรบสมัยใหม่ เป้าหมายไม่รอให้ยิง สถานการณ์ไม่เงียบ และการปะทะไม่ได้จบลงด้วยกระสุนนัดเดียว M หนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้ามาเติมช่องว่างนี้โดยตรง มันทำให้ผู้ยิงยังคงควบคุมสถานการณ์ เห็นภาพรอบตัว และตอบสนองได้ทันทีโดยไม่เสียความนิ่ง M หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกพัฒนาโดยบริษัท Knight's Armament Company และได้รับการคัดเลือกหลังการทดสอบอย่างเข้มข้น เพราะมันให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอภายใต้แรงกดดันจริง ระบบกึ่งอัตโนมัติช่วยให้ยิงซ้ำได้เร็ว โดยยังรักษาเสถียรภาพและแนวเล็งเอาไว้ สิ่งนี้สำคัญกว่าตัวเลขความแม่นยำในสภาพแวดล้อมสมบูรณ์แบบ เพราะในสนามรบ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ และ M หนึ่งหนึ่งศูนย์ พิสูจน์ว่ามันทำงานได้เหมือนเดิมครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่ทำให้ M หนึ่งหนึ่งศูนย์ แตกต่างจากปืนคู่แข่งคือความสมดุล บางระบบเน้นระยะไกลสุดขั้วจนช้าและควบคุมยาก บางระบบเน้นความคล่องตัวจนสูญเสียความแม่นยำ M หนึ่งหนึ่งศูนย์ เลือกทางสายกลางอย่างตั้งใจ มันให้ความแม่นยำที่ควบคุมได้ พร้อมความยืดหยุ่นในการใช้งานหลายบทบาท สามารถทำหน้าที่เป็นปืนซุ่มยิง เป็นปืนประจำหน่วยยิงแม่น หรือเป็นระบบสนับสนุนความแม่นยำได้ตามภารกิจ ความยืดหยุ่นนี้ให้ทางเลือกแก่ผู้บังคับบัญชา และทางเลือกคือข้อได้เปรียบในสงคราม แนวคิดการออกแบบนี้สอดคล้องกับคุณค่าที่ฝังลึกในวัฒนธรรมไทย พลังที่ขาดการควบคุมไม่มีความหมาย ในมวยไทย ความแข็งแรงต้องมาพร้อมจังหวะ ความอดทนต้องมาพร้อมวินัย ชัยชนะเกิดจากความสมดุลและความสม่ำเสมอ M หนึ่งหนึ่งศูนย์ สะท้อนหลักการเดียวกัน มันไม่ได้เอาชนะด้วยความรุนแรงเกินจำเป็น แต่มันโดดเด่นด้วยความไว้วางใจได้ ในช่วงการพัฒนาต้นแบบ Knight's Armament Company ไม่ได้เลือกใช้เทคโนโลยีที่ยังไม่พิสูจน์ แต่ปรับปรุงระบบที่เชื่อถือได้อยู่แล้ว โดยเน้นความทนทาน การทำงานที่เสถียร และความเข้ากันกับอุปกรณ์สมัยใหม่ ทุกชิ้นส่วนมีเหตุผลในการมีอยู่ ไม่มีอะไรถูกใส่มาเพื่อความสวยงาม วิธีคิดนี้ทำให้ปืนสามารถนำไปใช้งานจริงได้ทันที โดยไม่รบกวนโครงสร้างการฝึก หรือแนวทางปฏิบัติเดิม เมื่อ m หนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้าประจำการ มันเผยให้เห็นข้อจำกัดของปืนอื่นอย่างชัดเจน ระบบลูกเลื่อนช้าเกินไปสำหรับการปะทะที่รวดเร็ว ปืนที่เบาเกินไปขาดความนิ่ง ระบบที่หนักเกินไปขาดความคล่องตัว m หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยังคงทำงานได้ดีในทุกสภาพ ไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะมันเชื่อถือได้ และในทางทหาร ความเชื่อถือได้คือมาตรฐานสูงสุด m หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไม่ได้สร้างชื่อเสียงจากสื่อหรือวัฒนธรรมป๊อป แต่มันได้รับความเคารพจากผลการใช้งานจริง มันเป็นเครื่องมือของมืออาชีพสำหรับผู้ที่ให้คุณค่ากับหน้าที่มากกว่าภาพลักษณ์ และประสิทธิภาพมากกว่าคำโฆษณา แนวคิดนี้สอดคล้องกับสังคมที่ให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบและวินัย เมื่อเทคโนโลยีใหม่เข้ามา m หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกเสริมหรือแทนที่ในบางบทบาท นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นวิวัฒนาการ สิ่งที่สำคัญคือผลกระทบที่มันสร้างไว้ m หนึ่งหนึ่งศูนย์ พิสูจน์ว่า ปืนกึ่งอัตโนมัติแบบแม่นยำสามารถเชื่อถือได้ในระดับสูงสุด และมันเปลี่ยนความคาดหวังของการออกแบบปืนยุคใหม่อย่างถาวร มรดกของ m หนึ่งหนึ่งศูนย์ ชัดเจน มันแสดงให้เห็นว่า สงครามยุคใหม่ต้องการความเร็วโดยไม่วุ่นวาย พลังโดยไม่เกินจำเป็น และความแม่นยำที่ไม่เปราะบาง วินัยสามารถถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของอาวุธได้ และนั่นคือเหตุผลที่ m หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยังคงได้รับความเคารพแม้เวลาจะผ่านไป m หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อเป็นปืนที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ มันถูกสร้างมาเพื่อทำงานในวันที่เลวร้ายที่สุด และในโลกแห่งความเป็นจริง นั่นคือมาตรฐานเดียวที่มีความหมาย